ตอนนี้เพิ่นมาซื้อรถนะครับ เฮาถอดป้ายทะเบียนออก เพราะเพิ่นสิซื้อไปเป็น
บันทึกไว้ครับ
เดี๋ยวสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
ซื้อไปตัดเศษเหล็กขายครับ
ซื้อไปเป็นตัดเศษเหล็กขายเนาะ บ่ได้เอาไปขับไปขี่ตั๋ว
บ่ครับ บ่ครับ
บ่ว่าย้านเจ้าเอาไปขี่แล้วเป็นหยังมาสิยากข่อยนะ
ครับ บ่เป็นหยัง
เฮาขายรถเก่าครับ นี่ขาย
ครับ
เพิ่นก็ให้ราคาสูงเติบอยู่ดอกพี่น้องครับ นี่ครับ ครับผมครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นสิมาเอาตัวไหนตอนบ่ายเนาะ
ครับ ครับ
ตอนบ่ายมื้อนี้เนาะ
โอเคครับ
ครับผม
เอาแว่นมันเอาอีกเด้อ
โอ้ย หมอเบ็ดสิบ่ได้ให้เด้
บ่ได้ให้บ่
บ่ หมอเบ็ดมันนั่น มันบ่มีนะ พอถอดออก
ถอดออก
ครับ ครับ
ตัวนั้นของปลา
ตัวนั้นเอามาใส่ปลา
ครับ บ่เป็นหยังครับ
นี่นะครับ ขายให้เพิ่นครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวมาเอาครับ
ครับ เมารถ นี่เพิ่น เจ้าของรถเพิ่นมาซื้อรถนะครับ
เอาใจหลังถิ่มใส่หลังใส่หลังเลยค่ะ
เออ ไปแล้วครับ มาแล้ว